สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันปัน Channel นะครับผม ก่อนอื่นนะครับฝากสมาชิกทุกท่านฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดรูปกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาเราลงคลิปใหม่ๆนะครับข้อมูลดีๆ ก็อัพขึ้นให้ ทุกท่านนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีสูตรดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะครับเป็นสูตรเด่นสิบหน่วยบนนะครับ เดินดีพอสมควรครับเดินมาแล้วสองร้อยหกสิบสี่งวดครับผม ถ้าคิดเป็นปีก็สิบเอ็ดปีนะครับสองร้อย หกสิบสี่งวดนะครับฟังไม่ผิดนะครับสองร้อยหกสิบสี่งวด อ่าเดินมาสองร้อยหกสิบสี่งวดยังไม่หลุดสองร้อยหกสิบสี่งวดนะครับสิบเอ็ดปีนะครับผม เป็นสูตรเด่นสิบหน่วย อ่าอาจจะเยอะอาจจะเยอะอยู่นะครับเป็นสูตรเด่นสิบหน่วยเจ็ดตัวนะครับ อ่ามีทั้งหมด เจ็ดตัวนะครับเจ็ดตัว เพราะมันเดินยาวนะครับก็ สูตรอาจจะเยอะนะครับแต่มันเดินยาวมาครับเป็นสิบกว่าปีนะครับ ครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับไปดูไปคำนวณไปพร้อมกันนะครับ ส่วนสมาชิกจะเอาสูตรไปคำนวณย้อนหลังดูก็ได้นะครับว่ามันจริงอย่างที่แอดพูดหรือเปล่ามันจะจริงเออสิบเอ็ดปี <laughs> มันก็โดนโพดเพิ่นว่า <laughs> ไม่เชื่อก็ลองนำไปคำนวณดูนะครับเดี๋ยวแอดจะพาคำนวณนะครับบอกสูตรไปด้วยกัน หรือจะแคปหน้าจอไว้ลองไปคำนวณ ทีหลังก็ได้นะครับผม มาเริ่มจากสูตรที่หนึ่งครับผม เดี๋ยวแอดจะขึ้นให้ดูนะครับว่าสถิติมัน อ่าสองร้อยหกสิบสี่งวดนะครับแอดเอาไปรันกับโปรแกรมมานะครับ ไปรันกับโปรแกรมมาก็ได้สองร้อยหกสิบสี่งวดนะที่มันเดินต่อเนื่องนะครับผม ก็นี่ครับ ส่วน รันมากี่งวดนะครับได้มากี่งวดดูข้างหน้านะครับ ดูข้างหน้านะครับแอดจะ ขึ้นให้ดูนะครับนี่ แล้วถูกผิดมากี่งวดก็ต้องดูข้างล่างมันจะมีคำว่าถูกกี่งวดกี่งวดอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ครับผมไปคำนวณพร้อมกันครับสูตรก็ สูตรก็มี หลักแสนนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับหลักแสนคูณสาม หลักร้อยหนึ่งครั้งหลัก สิบ คูณสองนะครับหลักหน่วยคูณสาม อ่าแล้วก็หลักร้อย หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับคูณสี่ หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง คูณสองนะครับแล้วก็บวกคงที่สอง เดี๋ยวช่วงขยายสูตรเยอะแอดจะมา อันนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ หลักแสน อ่าหลักแสนนะครับ หลักแสนคูณสาม สอง สามเป็นหกนะครับ อ่าได้หกเดี๋ยวขยายนิดนึงนะครับขยายนิดนึงให้ตัวหนังสือมัน ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะครับ จะได้ดูชัดๆหน่อย เออ โอเคแหละ ครับผมหลักแสนคูณสามนะครับสอง สามเป็นหกนะครับแล้วก็ บวกหลัก ร้อยนะครับ บวกหลักสิบนะครับ หลักสิบศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์เหมือนเดิมนะครับ สาม สามเป็นเก้านะครับ แล้วก็หลักร้อยครั้งที่สองนะครับ เก้า สี่ สาม หกนะครับเอาเฉพาะตัวท้ายนะครับคือเลขหกนะครับ สอง สองเป็นสี่นะครับ แล้วก็บวกคงที่สองนะครับผม ครับผมมาไล่ดูอีกทีนะครับหกบวก หกเป็นสิบสองเอาสองนะครับ ก็ได้สองเหมือนเดิมนะครับบวกศูนย์ได้สองเหมือนเดิมสองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดก็จะเอาเฉพาะตัวท้ายคือเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวก สี่เป็นสิบเอ็ดก็เอาเฉพาะตัวท้ายคือเลขหนึ่ง หนึ่งบวกสองได้เท่ากับสามนะครับตัวแรก ตัวแรกได้เท่ากับสามนะครับ บวกเพิ่ม บวกเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับ บวกเพิ่มหนึ่งแต้มก็เป็นสี่บวกเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับก็เป็นห้านะครับ บวกเพิ่ม หนึ่งแต้มนะครับก็ เป็นหกนะครับ บวกเพิ่มหนึ่งแต้ม ก็เป็นเจ็ดนะครับแล้วก็บวกเพิ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาบวกเพิ่ม หนึ่งแต้มก่อนนะครับบวกเพิ่มหนึ่งแต้มตรงนี้ครับเป็นแปดนะครับ แล้วค่อยบวกเพิ่มสองแต้มนะครับตรงนี้จะเป็นศูนย์นะครับ แปดบวกสองเป็น ศูนย์นะครับได้เด่น เจ็ดตัวนะครับเด่นเจ็ดตัวคือสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์นะครับสำหรับสูตรที่หนึ่งนะครับผม อันนี้สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ เสียงอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับยังเจ็บคออยู่ <laughs> ไปดูสูตรที่สองครับทีนี้ในสูตรที่หนึ่งแล้วนะครับ สูตรที่สองครับ สูตรที่สองก็ หลักแสนนะครับ หลักแสนคูณสาม หลักแสนคูณสาม สองสามเป็นหกนะครับ หลักร้อยนะครับ หนึ่งครั้ง หลักหน่วยหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็หลักสิบ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ คูณสอง เจ็ดสองสิบสี่เอาเฉพาะตัวท้ายมันนะครับ คือเลขสี่นะครับ แล้วก็ร้อยครั้งที่เลขหน้าครั้งที่สองนะครับเลขเก้า แล้วก็ศูนย์ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง คูณสองนะครับแต่ไม่ศูนย์ได้ศูนย์นะครับ หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับเลขสาม แล้วก็หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่ อ่าหนึ่งนะครับเลขสองนะครับ อ่าแล้วก็หลักร้อย อ่าเลขท้ายครั้งที่สองนะครับคือเลขเจ็ด แล้วก็หลัก สิบเลขท้ายครั้งที่สองนะครับคูณสองได้ศูนย์เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ไม่มีคงที่นะครับ เดี๋ยวเช็คดูอีกทีนะครับ อ๋อ อันนี้ผิดบวกบวกผิดนะครับตัวนี้เอาใหม่นะครับหกบวกเป็นสิบสองได้สอง สองบวกสามเป็นห้านะครับผม เอาไปคูณหรือเปล่าเมื่อกี้นี่ เป็นห้านะครับ <laughs> ตาเนาะตา ห้าบวก สี่เป็นเก้านะครับเก้าบวกเก้าเป็น สิบแปดก็ได้แปดนะครับแปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวก สามเป็นสิบเอ็ดนะครับ หนึ่ง หนึ่งบวก สองเป็นสาม สามบวกเจ็ดเป็นสิบนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้ไม่ใช่นะครับ เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> อ่าได้ศูนย์นะครับ ได้ศูนย์บวกสามนะครับ บวกสามก็ได้สามนะครับ บวกหนึ่งนะครับบวกหนึ่ง ได้สี่บวกหนึ่งได้ห้าบวกหนึ่งได้หก บวกหนึ่ง ได้ เจ็ดนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก บวกหนึ่งนะครับได้แปดนะครับ ก็จะได้ เด่นสิบหน่วยเจ็ดตัวนะครับ เจ็ดตัวเลขสูตรเจ็ดตัวนะครับตัวนี้นะครับ เมื่อกี้บวกผิดไปนิดนึง <laughs> ขอไปครับผม <coughs> อันนี้สูตรที่ สองนะครับมาดูสูตรที่สามครับสูตรที่สามทีนี้ครับ สูตรที่สาม สูตรที่สามดูผิดผิดถูกถูกอยู่ <laughs> เออ ร่างกายก็ไม่ค่อยสุขภาพปานใดก็ยังว่า สูตรที่สามครับสูตรที่สามก็ หลักแสนนะครับหลักแสนคูณสาม สองสามเป็นหกนะครับสงสัยผมไปคูณเมื่อกี้เนี่ยเลยบวกผิดเลย หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับหลักหมื่นเลขห้านะครับ แล้วก็หลักพันนะครับหลักพันสองครั้งเอาคูณคูณสองนะครับสามสองเป็นหกอีกเหมือนเดิมนะครับ หลักร้อยนะครับเลขหกนะครับ หลักสิบเลขศูนย์แล้วก็หลักหน่วย สองครั้งสามสองเป็นหกนะครับ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับเลขเก้า หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับ ศูนย์ หลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งเลขแปดนะครับ แล้วก็หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งเลขสองนะครับ และสุดท้ายนะครับ หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับคือเลขเจ็ดนะครับผม ก็มารวมผลนะครับหกห้าเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งหนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดเจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวก ศูนย์ได้สามสามบวกหกเป็นเก้าเก้าบวกเก้าเป็นแปดแปดศูนย์ได้แปดแปดแปด สิบหก หกบวก สองเป็นแปดแปดบวกเจ็ด ได้สิบห้าก็ได้ห้านะครับตัวแรก ได้ห้าบวกเพิ่ม ขยายสูตรนะครับบวกหนึ่งเป็นหกนะครับ บวกหนึ่งนะครับ เป็นเจ็ดนะครับ แล้วก็ บวก สี่นะครับ เป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งนะครับ แล้วก็บวกหนึ่งนะครับ เป็นสองนะครับ บวกหนึ่งนะครับ เป็นสามนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับบวกอีกหนึ่งนะครับ เป็นสี่นะครับ สูตรนี้ก็จะได้เลข เจ็ดตัวเหมือนกันนะครับ ผมจะไม่บอกผิดเนาะเมื่อกี้บอกผิด <laughs> อ่าได้เลขเจ็ดตัวนะครับ แอดจะลงมาเขียนเรียงให้มันดูชัดๆนะครับหนึ่งสูตรที่หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดศูนย์สูตรที่สอง ศูนย์ สามสี่ ห้าหก เจ็ดแล้วก็แปด สามสูตรที่สามนะครับห้า หก เจ็ดหนึ่งสองสามสี่นะครับ ทีนี้นะครับเราได้เด่นสิบหน่วยแล้วนะครับสามสูตรทั้งสามสูตรนะครับเดี๋ยวแอดจะลองนำไปคัด ไปคัดสิบหน่วยที่เราทำไว้นะครับนี่นะครับ สิบหน่วยที่เรา สิบหน่วยที่ ที่ได้นะครับที่ได้จากสูตรนี้นะครับ อันนี้หลักร้อยนะครับ อันนี้นะครับนี่ หลักสิบนะครับหลักสิบที่ ได้ลงไปแล้วนะครับคลิปก่อนหน้านะครับแล้วก็หลักหน่วยนะครับ หลักสิบเหลือตัวเดียวนะครับ หลักหน่วยเหลือสี่ตัวนะครับก็ จับคู่กันออกมานะครับได้สี่ชุดนะครับ เดี๋ยวแอดจะลองนำมา มาคัดนะครับ มาคัดสูตรที่หนึ่ง สูตรที่ หนึ่งนะครับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ศูนย์นะครับสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดศูนย์อันนี้ไม่มีนะครับ อันนี้ก็ไม่มีนะครับตอนนี้เหลืออยู่สองตัว สูตรที่สองใช้สูตรที่สองคัด สูตรที่สองศูนย์สามสี่ ศูนย์สามสี่หก อ่ายังคัดไม่ออกนะครับยังมีสี่แปดอยู่ สูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามห้าหกเจ็ดหนึ่ง สองสามสี่ไม่มีเก้าแปดนะครับไม่ติด ก็แสดงว่าเหลืออยู่เด่นอยู่ชุดเดียวนะครับ ถ้าสูตรไม่หลุดก็เหลืออยู่ชุดเดียว ชุดหวังผลเลยนะครับนี่ ชุดเดียวนะครับลองนำไปพิจารณาดูนะครับนี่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  อ่า มักบ่มักกะติดไว้ในจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เดี๋ยวสิหาว่าแอดบ่บอกอีกละ คืออยู่ผู้เดียวก็สิว่าล่ะ <laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีสูตรมาฝาก อ่าเป็นสูตรสิบหน่วย บนนะครับเดินดีนะครับเดินยาวๆสองร้อยหกสิบสี่งวดหรือว่าประมาณสิบเอ็ดปีนะครับเพราะว่าปีหนึ่งมันยี่สิบสี่งวด อ่าก็คูณสิบเอ็ดมัน จะได้ประมาณนี้นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาเราลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนสมาชิกทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม <laughs>